ฮาเลลูยา เอเมนสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาพี่น้องในเวลานี้ ให้เรานั้นสงบใจของเรานะคะที่จะเข้ามาสู่ต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ เป็นเวลาที่เราทั้งหลายที่จะอธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยกัน ขอให้เราสงบใจของเรา เอาใจของเราไปจดจ่ออยู่ที่พระเจ้า ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลู ยา ฮาเลลูยาชิกาเยซู ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาพี่น้อง ให้เราละคนข้างๆมารก่อนนะคะ ให้เราที่จะหลับตาลง เราแสวงหาพระเจ้า พระองค์ทรงเฝ้ามองเราทั้งหลาย พระองค์ทรงรอเราด้วยความรัก ฮาเลลูยาชิกาเยซู ชีซัส ฮาเลลูยาชิกา ฮาเลลูยาชิกา ฮาเลลูยาพระเจ้า ฮาเลลูยาชิกา
She
ชีซัส ฮาเลลูยาชิกา โอ้พระเยซู ฮาเลลูยา ชิกา ฮาเลลูยาชิกา โอ้พระวิญญาณบริสุทธิ์ ฮาเลลูยาชิกา พี่น้องให้เรายิ้มให้กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เราชื่นชมยินดีฮาเลลูยา โอ้พระเจ้าที่เห็นลูกๆของพระองค์นั้นชื่นบานวิ่งมาหาพระองค์ ชื่นบาน ฮาเลลูยาชิกา เยซู ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาเสรีภาพเอ๋ย ฮาเลลูยา Oh Jesus พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเคลื่อนลงมา ทรงเคลื่อนลงมา พระวิญญาณ เรารักพระองค์พระเจ้า ฮาเลลูยา โอ้ ขอพระเจ้าทรงเมตตาโอ้เปิดสวรรค์พระองค์เจ้าค่ะเอาการเคลื่อนบัลลังก์สวรรค์มาตั้งที่นี่เถิดพระองค์เจ้าโอ้บุญนาบุญมีของพระองค์อยู่ที่นี่พระเจ้าค่ะ ฮาเลลูยา โอ้เช เยซู โอ้พระเจ้าชำระประชากรของพระองค์เถิดพระองค์เจ้าโอ้ชำระเราทั้งหลายพระองค์เจ้าค่ะโอ้ด้วยพระโลหิตของพระองค์ด้วยไฟพระวิญญาณของพระเจ้า โอ้เราต้องการการเจิมของพระเจ้า ฮาเลลูยา พระเยซูฮาเลลูยา เทล้นเทล้นพระเจ้า พระเยซูฮาเลลูยา โอ้เจิมเถิดพระเจ้าเจิมลูกๆของพระองค์เถิดพระเจ้าค่ะ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา เยซู ฮาเลลูยาพี่น้องให้เราเปิดหัวใจของเราออกโอ้เปิดหัวใจของเราออกต้อนรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ฮาเลลูยาเพราะวิญญาณบริสุทธิ์เคลื่อนไหวในชีวิตของเราโอ้พระเจ้าเห็นลูกๆของพระเจ้าโอ้ ตื่นเต้นกระชุ่มกระชวยเมื่อมาหาพระเจ้ามีชีวิตที่โอ้ตื่นเต้นกับพระเจ้าพระเจ้าค่ะ โอ้เชดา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 เยซูโอ้เทล้นเดี๋ยวพระเจ้าค่ะฮาเลลูยาลูกๆของพระองค์อยู่ที่นี่ฮาเลลูยา จีซัสฮาเลลูยาโอ้ทูตของพระเจ้าต้องการสิ่งใดบอกพระเจ้า ฮาเลลูยา โอ้พระเจ้ากระทำเถิดพระองค์เจ้าค่ะโอ้กระทำเถิดพระองค์เคลื่อนไหวตามพระทัยพระองค์เถิดพระองค์เจ้าโอ้ บ้านสันติสุขนี้ โอ้ทุกคนเข้ามาบ้านสันติสุขทุกคนจะได้รับพระพรยิ่งใหญ่จากพระสวรรค์โอ้ทุกคนจะได้รับคำตอบจากสวรรค์ฮาเลลูยา โอ้เชกดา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 เยซูโอ้เยซู ฮาเลลูยา โอ้พระเจ้าเทล้นการเจิมเถิดพระองค์เจ้าการเจิมที่สดใหม่พระเจ้าค่ะโอ้ขอไฟที่เด็ดพระเจ้าเทลงมา โอ้ทุกคนต้องประกาศเป็นคนใหม่โอ้เป็นภาชนะที่สะอาดภาชนะที่ใช้การได้พระเจ้าค่ะโอ้เจิมทรัพย์ประชากรของพระองค์ที่นี่เถิดพระเจ้า โอ้เชดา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 เยซูโอ้ทุกคนจะรับการเจิมจากพระเจ้าฮาเลลูยาโอ้รับเอาด้วยความเชื่อฮาเลลูยา ฮาเลลูยา พระเจ้าโอ้ภาชนะของพระองค์ฮาเลลูยาขอให้เป็นภาชนะที่งดงามโอ้ภาชนะที่ใช้ได้ที่อยู่ที่นี่พระเจ้าโอ้ชิกดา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 เยซูฮาเลลูยาพระเจ้าค่ะโอ้เคลื่อนเถิดพระองค์เจ้าขอให้เป็นแต่ตามแผนการน้ำพระทัยพระเจ้าโอ้เป็นตามวัตถุประสงค์ของพระเจ้าเถิดมาจากโอ้ภาชนะของพระองค์ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาเยซูฮาเลลูยา เยซู พระเจ้า ฮาเลลูยาใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะโอ้ลูกๆของพระองค์อยู่ที่นี่ โอ้ขอหัวใจใหม่พระเจ้าโอ้หัวใจที่สะอาดโอ้ต่อเบื้องพระพักตร์พระองค์ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนใจเราจะบริสุทธิ์บริสุทธิ์โอ้เราจะรักคนง่ายๆพระเจ้ารักอย่างไม่มีเงื่อนไขเหมือนองค์พระเยซู โอ้เป็นรักโอ้ ที่ไม่มีเงื่อนไขพระเจ้าขอพระเจ้าเจิมลูกของพระองค์ที่อยู่ที่นี่เถิดพระองค์เจ้าค่ะ เพื่อจะรักคนในโลกนี้ได้แม้ว่าเขาไม่น่ารักเราจะรักทุกคนในโลกนี้พระเจ้าเพื่อเขาจะได้เห็นพระเยซู เจิมเถิดพระเจ้าเจิมลูกๆของพระองค์เจิดพระองค์เจ้าค่ะ ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยาพระเยซู เรารู้ว่าพระองค์นง โอ้ทรงเป็นแบบอย่างให้เราทั้งหลาย พระองค์เจ้าค่ะ ขอให้เรานั้นเต็มล้น โอ้เต็มล้นด้วยความรักของพระเจ้า ฮาเลลูยาเยซู โลกนี้ ไม่สามารถให้คนอื่นได้ แต่ลูกของพระเจ้ามีความรักเหมือนพระเยซู ฮาเลลูยา ความรักพระเยซูเต็มเปี่ยมในเราทั้งหลายพระองค์เจ้าเจิมเจิดพระองค์เจ้าค่ะ ฮาเลลูยา เยซูโอ้ฮาเลลูยาขอทุกคนที่อยู่ที่นี่โอ้เขาอยู่ในแผนการของพระเจ้าเถิดทุกคนมาที่นี่ไม่ได้เป็นเหตุบังเอิญแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์เรียกเขามา โอ้ เพื่อรับการสร้างฮาเลลูยาพระเจ้าสร้างชีวิตใหม่ โอ้ฮาเลลูยา เยซูเข้ามาดูแผนการของพระเจ้าเถิด เข้ามาอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าโอ้ถ่อมหัวใจลงให้พระเจ้าสร้างฮาเลลูยาสร้างชีวิตใหม่ <laughs> ถ่อมหัวใจลง ยอมจำนนต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ ยอมเชื่อฟัง โอ้เหมือนพระเยซูที่ยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณาที่กางเขน โอ้จดจ่ออยู่ที่กับพระเจ้าเถิด <laughs> ฮาเลลูยา วันเวลานั้นใกล้เข้ามาแล้ว ขอให้ลูกๆของพระองค์นั้นฟังเสียงของพระองค์ให้ชัด โอ้วันนั้นใกล้เข้ามา <laughs> พระองค์ทรงเป็นทางนั้น เป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้ นอกจากมาทางพระเยซู พระองค์เจ้าข้า นำลูกๆของพระองค์ที่อยู่ที่นี่เถิด เข้าสู่แผนการน้ำพระทัยพระองค์ เข้าสู่แผนการน้ำพระทัยพระองค์เถิดพระเจ้าค่ะ <laughs> ฮาเลลูยาพระเจ้า ขอให้ชีวิตของเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ ยอมร่วมมือกับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ร่วมมือกับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ฮาเลลูยา <laughs> ขอให้เราได้จดจ่อฟังเสียงพระเจ้า ฟังเสียงองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้าเลือกเราแล้ว พระเจ้าเรียกเรามา เพราะพระองค์มีวัตถุประสงค์เจาะจงแต่ละคน ฟังเสียงพระเจ้าให้ชัดเถิด <laughs> ฮาเลลูยาพระเจ้า รับการสร้างใหม่ สร้างใจใหม่ <laughs> จิตใจที่งดงาม <laughs> ใจที่บริสุทธิ์บริสุทธิ์ <laughs> พระเจ้าค่ะ ขอให้ลูกของพระองค์ที่อยู่ที่นี่ ได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ พระองค์ปั้นแต่งเราใหม่เถิดพระองค์เจ้า <laughs> เราขอยอมจำนนต่อพระองค์ <laughs> เราไม่มีเวลาแล้วพระองค์เจ้า <laughs> เราพอไหมพระเจ้าสร้างเราใหม่ <laughs> พอวันนั้นใกล้เข้ามาแล้ว <laughs> ยอมเถิด ยอมให้องค์พระวิญญาณนำเรา ชีกระ เยซู ชีซา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา พระเยซู พระองค์เจ้าข้า ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ตรัสกับประชากรของพระองค์เถิดพระเจ้า ฮาเลลูยาตรัสกับประชากรของพระองค์ ฮาเลลูยาพระเจ้า เราเชิญองค์พระวิญญาณของพระองค์อยู่ที่นี่ ประทับที่นี่เคลื่อนไหวที่นี่ที่แรงขึ้นพระองค์เจ้าข้า ชีรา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 เยซู ชีซาฮาเลลูยา ฮาเลลูยาพระองค์เจ้า ฮาเลลูยา ให้หัวใจของเรานั้นนมัสการพระองค์ โอ้ด้วยหัวใจและจิตวิญญาณ พระองค์ลองสร้างมา พระองค์ทรงสร้างเรามาเพื่อนมัสการพระองค์ พอไม่มีพระใดในโลกนี้ ที่จะสมควรได้รับการสรรเสริญเหมือนองค์พระเยซู ให้เรานมัสการพระองค์ด้วยหัวใจและจิตวิญญาณและความจริงเถิด ว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่ พระเจ้าโอบอ้อมชีวิตของเราไว้ พระองค์ทรงอุ้มชูชีวิตของเราด้วยความรัก ให้เราได้ใคร่ครวญในชีวิตของเรา อย่าทำให้พระวิญญาณเสียพระทัยอีกต่อไป <laughs> อย่าทำให้พระวิญญาณเสียพระทัย <laughs> ฮาเลลูยา ชีซา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาพระเจ้า เชิญเถิดพระองค์เชิญประทับที่นี่ เสด็จเยี่ยมเยียนเถิดพระองค์เจ้า เชิญเถิดพระองค์เจ้าค่ะ เคลื่อนไหวในลูกของพระองค์มากยิ่งขึ้นพระองค์ โอ้ ประทับที่นี่เถิดพระองค์เจ้าค่ะ <laughs> ชีเกดาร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 าเยซู ฮาเลลูยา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  ชีซัสฮาเลลูยาชิการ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 า ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาเราสรรเสริญพระองค์เราขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเมตตาและทรงเคลื่อนไหวในชีวิตของเราทั้งหลายเราขอบพระคุณพระเจ้า เอเมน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 ฮาเลลูยา เอเมนฮาเลลูยา
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ลูกก็จะสรรเสริญพระเจ้าตลอดการพระองค์สืบไป พระบิดาเจ้าข้า ในวันนี้ เราทั้งหลาย เข้ามาหาพระองค์ด้วยหัวใจที่หิวกระหาย หลายคนเดินทางมาไกลเพื่อที่จะมานมัสการพระองค์ที่บนภูเขา หลายคน เข้ามาหาพระเจ้าด้วยใจหิวกระหาย และผู้ที่เขาหิวกระหายเขาจะรับการตื่นติด พระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์ สร้างดวงดาวท้องฟ้า พระองค์จะเจิม จงดูพระพรของเจ้าจะเกิดขึ้นเหมือนอย่างอับราฮัม พระเจ้ามองดูเม็ดทรายและท้องฟ้าและดวงดาว นั่นคือพระพรของเจ้าและลูกหลานของเจ้า จะเต็มไปด้วยพระพร สันติสุขจะเข้ามา พระบิดาเจ้าข้าลูกจะนมัสการพระองค์สุดใจของลูก ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน